โอ้โหใช้หลายคนเลยครับนี่
ระวังกินตีนนะ
โอ้ ลำใหญ่เลยโอ้โห
ดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนัก โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว มึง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 
หนักใช้ได้เลยครับเนี่ย ใหญ่มากโอ้โหนู่นโอ้โห
มันจะหัวบ้าเขาใช่ไหม หัวบ้าเขา แล้วมันมึง
เอาสองคน
บ้าเขาไม่ได้ปุ๊บ
อ่ะ
เดี๋ยวผมบ้าเขาเองมา
เนี่ยนะ
นาไปยืนกลางมันแต่เดียวนะ
ต้องใช้นากับหลานเลยครับตอนนี้ น้องกับหลานครับอ๋อ เดี๋ยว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 
มองมันที่รูดไหมนะ
โอ้โห
เรื่องมิดมิดมิด
หนักใช้ได้เลยครับเนี่ย ลำใหญ่มากโอ้โห เลยครับ โอ้ดู เรียบร้อย เอ้ยกว่าจะได้ครับโอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอา เหลือย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปต่อ โอ้ยลงทางไหนวะ
เอาขึ้นเลยหุ้ยเร็วโอ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่รู้ตับคอไหมวะ
ไม่ให้ลองมันมันค้างไอ้นั่นยังไงพี่
เอาสองคนสองคนสองคน โอ้โหหนักครับนี่กว่าจะได้นะครับนี่ โอ้โห
ไม่มามาเดี๋ยวนะแบง
น่าจะไม่ไหวนะ
มามา
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย เอ้ย พี่รถลิฟต์ไอ้นั่นเอาก่อนเอาเอามีดลิฟต์ตาออกก่อนนะ ลิฟต์ขึ้นบนเออตีลงกันนะ เฮ้ย
มาเถอะมา
ไม้ก็ต้นใหญ่คนก็ต้นใหญ่ครับเอาคนก็คนใหญ่ครับเนี่ย เอาอีกที โอ้ โห
เกือบไปแล้วนะ
เกือบแล้วเกือบแล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนสองคนพอ
มึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองลองดูสิ
ไม่มีแบบรู้นี่แต่เดี๋ยว ตานี่
โอ้ทุลักทุเลเลยครับเนี่ยเอา เอาสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยว หวังว่าตรงนี้
เออไป ไม่ได้ผู้ช่วยนี่แย่เลยครับเนี่ย
เอา
อืม
อีก
อีกนิดอีกนิดอีกนิด เอ่อ
อุ้ยโทษเลย
อืมโอ้ โอ้โอ้โหนี่ครับ
ต้มมาเคยต้นไม่เคยปีนมาก่อนดีเล็ก
หลาย
เออ โอ้ โอ้ เอาละครับลงแล้ว โอ้โหนี่ครับ
เพื่อไปหนู
ตัด
ขึ้นนะพี่ ขึ้นนะ
เออเออลงแล้วเอออืมเรียบร้อย ไปเลย เออทางไหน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 โอ้โห เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยโอ้โห ลมเลย
อยากรู้ โอ้ยลึกจังเลย เออข้อดับ
หน้ำ
ว่าวนตก รถจริงมีนี่มีต้ารถ
น้ำนั่นอยู่
นี่
โอ้ยรถมันนี่น้ำดีหมดเนี่ย
เดินเดินเข้ามา
ตัวนี้เป็นไม้ค้ำหลังของว่าวใหญ่นะครับว่าวใหญ่สองเมตรห้าสิบ เพราะต้องใช้สปริงนะครับ ไม้ค้ำหลังต้องใช้สปริงเพราะฉะนั้นต้อง ต้องใช้สปริง ตัวนี้ค่อนข้างเหลายากนะครับ เนี่ย เหลายากหน่อยเพราะว่ามันเนี่ยเศษไม้ที่ออกมา เนี่ยกว่าจะเหลาได้นะครับ แล้วก็เพราะว่าลำมันใหญ่อะครับเนี่ย ต้นมันใหญ่มาก ต้นมันใหญ่ประมาณนี้ต้องผ่า แล้วก็เหลาออกมานะครับกว่าจะได้ขนาดนี้ เส้นก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ความกว้างก็ประมาณหนึ่งนิ้ว ตัวนี้ ใช้ไม้ไผ่ตงนะครับ ไม้ไผ่ตงแต่ก่อนไปเอาเนี่ยโอ้โหค่อนข้างยุ่งยากนะครับ เกือบจะตกเหวไปนะครับเพราะว่ามันอยู่บนเขานะครับมาอยู่บนสูงๆหน่อย เอายากนะครับกว่าจะได้แต่ละตัวนี้ก็ค่อนข้างลำบากหน่อย ก็เสร็จแล้วครับสำหรับคนที่จองไว้นะครับสองเมตรห้าสิบ ก็เตรียมรอรับได้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวตากให้แห้งแล้วก็ทาสีหน่อยหนึ่งครับทาชะเล็กทาทาสีกันกันมอดนะครับ แล้วก็จะได้เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ โอเคขอบคุณครับ ครับนี่คืออาการไล่น้ำนะครับนี่น้ำออกแล้ว เนี่ย ฟังเสียงนะครับมีเสียงดังเนี่ย ชีชีชีนี่คือน้ำน้ำเริ่มออกแล้วครับเนี่ย ต้องไล่น้ำออกให้หมดนะครับ เอามีเสียงเกิดขึ้นแล้วครับมีเสียงเกิดขึ้นแล้วนี่ มีเสียงเกิดขึ้นแล้วครับเนี่ย นี่ ที่ได้ยินนี่คือเสียงน้ำนะครับน้ำในเนื้อไม้นะครับเนี่ย โอ้โหเนี่ยไล่ออกแล้ว ต้องใช้ไฟเบาๆนะครับไม่ต้องแรงมาก ตัวนี้เป็นไม้ค้ำหลังของว่าวใหญ่นะครับ เป็นว่าวสกายเล็บสองเมตรห้าสิบหรือสองเมตรหกสิบนะครับ นี่ นี่ไม้ค้ำหลังนะครับ ใหญ่มากตัวนี้ใช้ไอ้ว่าวจริงๆใช้ก้านอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าไม้ค้ำหลังตัวนี้ต้องต้องการสปริงนะครับ ต้องการให้มีสปริงก็เลยต้องใช้ไม้ไผ่นะครับ ความกว้างก็ประมาณเป็นนิ้วอะครับ นิ้วกว่าๆยาวก็ประมาณเมตรกว่านะครับ เมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบประมาณนั้น ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ ใช้กับสกายเล็บนะครับ เราต้องมาตากก่อนนะครับนี่ ตอนนี้ตากแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ต้องตากอีกหลายวันเลยครับ ถึงจะมา ขัดอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลงน้ำยา กันเชื้อรากันมอดนะครับ เก็บไว้ได้นานอยู่ครับ ตัวนี้เป็นไผ่ตงนะครับ ไผ่ตงจากอำเภอละแมจังหวัดชุมพรบ้านน้องนะครับ โอเคครับ เอาตัวนี้เป็นไม้ค้ำหลังของว่าวใหญ่สองเมตรห้าสิบนะครับ เนี่ย ว่าวไม้ค้ำหลังของสองเมตรห้าสิบนะครับ หลังจากเผาไฟเพื่อไล่น้ำออกมาแล้วนะครับ ต้องมาวางไว้กลางแดดนะครับ ให้แดดมันไล่อีกทีหนึ่ง ก็จะทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสักสองเดือนนะครับ สักสองเดือน เกือบเกือบทุกวันที่มีแดดออกนะครับ ก็มาตากไว้แบบนี้ แล้วถึงจะเอามาใช้นะครับ รับรองว่ามอดก็ไม่มีนะครับ ราก็ไม่ขึ้นนะครับ เคยทำมาแล้ว ขอบคุณครับ นี่สองเมตรห้าสิบนะครับ ที่เห็นอยู่นี้สองเมตรห้าสิบหมดเลย แต่ว่าตอนนี้รอไม้อยู่นะครับรอไม้ค้ำหลังอยู่ นี่เสร็จแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับ ไปลองดูกันเลยนะครับ นี่ ไปสนามกันเลยครับ เสียงครับโอ้ตัวนี้สองเมตรหกสิบครับนี่ โอ้เชือกเชือกตรงเลยครับเนี่ย โอ้ยสองเมตรหกสิบ กำลังหาลมกำลังหาทิศทางลมอยู่นะครับ ตัวนี้ใช้เอ็นตกปลาเบอร์ร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ นี่ครับนี่นี่นี่ตรงแล้วครับนี่ ฟังเสียงนะครับฟังเสียงนะครับนี่ โอ้โหนี่ อ่ะ สองเมตรหกสิบครับตัวนี้ ดูเชือกนะครับเชือกตรงเลยครับนี่ สวยครับตัวนี้ผ้าร่มแท้กันน้ำนะครับ แล้วก็ก้านนี้ใช้ก้านอลูมิเนียมนะครับจังหวะที่ลมอ่อนเนี่ยมันจะตกนะครับเนี่ย ไปติดลมเอ้ยได้ลมแล้วครับโอ้ยมาแล้ว มาแล้วเอ้ยหนัก โอ้โหใช้ได้เลยครับเนี่ย โอ้ ย เอาเลยครับฟังเสียงนะครับนี่ฟังเสียงเอ้ยฟังเสียง โอ้ย ตอนนี้เป็นลมร้อนแล้วครับโอ้โห เฮ้ยใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ สองเมตรหกสิบนะครับเป็นไซส์พิเศษเลยตัวนี้